ลุงเดินไปแสวงบุญนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pornra มาแล้ว FC พตอช่องหนึ่งและช่องสอง
ที่ลุงเดินไปแสวงบุญ ผ่าน ดงมะไฟ ที่ดาวอังคาร ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดตอนนี้เป็นเรื่องจากดาวอังคารวันนี้พี่บุญญาภายายน้อยสวัสดีครับพี่ฟาริยา
เรามาฟังคุณนที เล่านิทานที่ดาวอังคารให้ฟัง
ต้นนาคูณสวัสดีครับคุณชิชยาคุณพักศรีสวัสดีครับ
มะม่วง มะพร้าวอ่อน
นะครับ ก็
แคล
สิ่งที่ผมจะเท้าฟาร์มให้พี่ฟัง นะครับ วันที่ผมเนี่ยนะครับ เดินแสวงบุญผมไม่เดินหรอกผมขับรถตามลุงเพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยด้านหลัง ประกบหลังให้กับลุง ก็มีอยู่จุดหนึ่งที่ผ่าน ดงมะไฟที่ดาวอังคาร นะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้เดินมาหาผม นะครับ ถ้าใครจำความได้เนี่ยลุงเห็น แล้วคนที่เดินเห็น แล้วลุงก็ได้ยิน นะครับมีการต่าง ในวันนั้นที่เดินมานะครับ บอกว่ามันย้ายแล้วมันย้ายแล้วจะจำความได้วันนั้นจะจำผู้หญิงคนนี้ได้ ผมเชื่อว่า คนที่เดินน่ะจะจำได้ มีพ่อเปา มีชิดมีใครนะมีหลายคนที่เดินเนี่ยจะจำผู้หญิงคนนี้ได้ที่เดินมาทางผมตรงแยกไฟแดงแล้วก็มาถ่ายรูปกับลุง ตรงแยกไฟแดงในวันนั้นข้าวหอมชาแนลสวัสดีครับ แล้วอยู่ดีๆครับผู้หญิงคนนี้นะครับรู้ไหมครับเป็นเพื่อนสนิทกับไอ้เกิบบรรลัยแล้วครับ อยู่ดีๆก็ทักไลน์มาหาผม แล้วส่งข้อมูลมาให้ผมเต็มเลยครับวันนี้ครับถ้าผมไม่คุยแม่งคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่ นะครับผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นเพื่อนของเกิบที่ดาวอังคาร แต่ตอนนี้นะครับไม่เอา เกิบ นะครับเมื่อก่อนเคยช่วยเหลือเกิบ นะครับเคยเข้าไปดูเกิบคอยติดตามเกิบเพราะเกิบช่วยเหลือลุงที่ดาวอังคาร ผู้หญิงคนนี้ก็เป็น FC ตัวยงของลุงนะครับรักลุงอย่างจริงใจ นะครับรักลุงมากๆวันนั้นที่ผมเดินแสวงบุญกับลุงผ่านดงมะไฟที่ดาวอังคารตรงแยกไฟแดงผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาแล้วบอกข้อมูลกับผมว่าสวัสดีครับพี่ติ๊กกี้โอ้หายไปนานเลยแอดมินผมสวัสดีครับพี่ติ๊กกี้ ผู้หญิงคนนี้นะครับบอกกับผมว่านะครับ มันย้ายแล้วมันย้ายอยู่ตรงนี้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  ผมก็ฟังเขาผม ก็ฟัง แล้วอยู่มาวันนี้ ตื่น ผู้หญิงคนนี้ทักไลน์เรื่องที่ผมไลน์เรื่องนี้ผมไลน์เป็นสาธารณะไม่ได้ตั้ง หมายเหมือนคุณ เรื่องนี้จะเป็นไหนผมก็จะเปิดแบบว่าไม่ได้ตั้งล็อก แอดไอดีไลน์สวัสดีครับสวัสดีครับน้ำมัน ผู้หญิงคนนี้ทักมาแม่เจ้าโอ้ยแล้วส่งข้อมูลมา แล้วผู้หญิงนี้เป็นเพื่อนกับไอ้เกิบ เป็นเพื่อนไก่เกิด นิทานเกือบเดี๋ยว คันปากมากเลยจะพูดนะครับ คันปากมากเลยครับ ข้อมูลกูได้มาเยอะกูจะเอาข้อมูลอะไรก่อนมันยิงครับกดไลค์ครับถูกยิงครับอันนี้ใช้ Wi-Fi มันยังยิงผมเลย ถ้าเบอร์ต้องกดไลค์ครับกดไลค์ทั้งหมุนทั้งการยิงแน่นอนว่าเราถูกนะเพราะว่าเน็ตผมใช้ Wi-Fi เดือนละพันนะครับเอาแบบแรงไม่น่าถูกยิงได้เพราะผมจ่ายเน็ตทุกเดือน ใช้มาในชิบหายไม่จ่ายเน็ตมือถือ ใครก็มากดไลค์ครับเพราะว่าถ้าไม่กดไลค์เนี่ยการที่เรากดไลค์มันช่วยให้สัญญาณของเราเสถียรนะครับการให้การที่ลูกยิงค่อนข้างจะยาก แต่ไกลง่ายก็มาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถ้ากดไลค์มันช่วยเราได้จริงๆครับอันนี้เรื่องจริงทำให้เครือข่าย สัญญาณของเราเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะแน่น นะครับเพราะฉะนั้นใครเข้ามากดไลค์ เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า เอาเรื่องนี้ก่อนผู้หญิงคนนี้นะครับไม่เชื่อไปถามลุงได้เลยลุงใครมีไลน์ลุงถามลุงเลยว่าพี่คนนี้มาตะโกงจริงไหมตรงแยกไฟแดงอันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับอันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ เข้ามาถามผมเข้ามาให้ข้อมูลผมแล้วผมก็ตกใจว่าผู้หญิงคนนี้ข้ามมาทำไมผมว่าคือเราช่วงที่ผมข้ามไฟแดงไปผมไปจอดแล้วผมเดินย้อนกลับมาหาลุงเพื่อที่จะมาโบกรถในช่วงที่
แล้ว
ผ่านตรงว่าไฟดาวอังคารผมเดินข้ามมากันถนนให้กับลุงมากันรถบนถนนแล้วก็มาดูรถบนถนนให้กับลุงอยู่ดีๆผู้หญิงคนนี้เดินมาหาผม มาคุยผมว่าตอนนี้มันย้ายแล้วมันย้ายอยู่ตรงนี้ย้ายตรงนี้แล้วมันก็ย้ายจริงครับ ย้ายจริงครับผู้หญิงคนนี้ให้
ความลับที่ร้านซ่อมรถจะไม่บอกคุณ
แรกนะพี่ครับ นะครับผู้หญิงคนนี้ให้มาเนี่ยมันย้ายจริง ผมคิดว่าผู้หญิงคนนี้คงจะหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ย้าย ข้อมูลที่พี่เขาให้กับผมมาเนี่ยเป็นข้อมูลจริงหมดแล้ววันนี้ก็ส่งข้อมูลมาให้ผมอีกแล้วผู้หญิงนี้เป็นเมียกับมีเป็นเพื่อนของ เมียเกือบเอาแล้วโวยงานนี้กูได้ข่าวเด็ด ฟังถึงยูทูบเบอร์นะครับ ยูทูบเบอร์หลายช่องที่อยู่รอบนอกมาฟัง เผื่อที่คุณจะเอาข้อมูลนี้ไปขยี้ได้นะครับ เพื่อที่คุณจะเอาข้อมูลนี้ไปขยี้ได้นะครับแล้วผมขออนุญาตนะอนุญาตให้ดูคลิปได้ไม่มีพวกกัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผู้หญิงคนนี้ผมนอนอยู่ในเวลา4 โมงผมสะดุ้งตื่น5 โมงไลน์ได้ขึ้นมาหาผม อยู่ในเครื่องที่ผมไลฟ์สด เพราะเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ผมไลฟ์สดทำคลิปเป็นเครื่องนี้ ครับตัวเครื่องนู้นผมจะปิดการเปิดเพิ่มเพื่อน ด้วยหมายเลขโทรศัพท์แต่เบอร์นี้ผมสามารถเพิ่มเพื่อนได้ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เบอร์นี้นะครับอยู่ดีเขาเอาเบอร์นี้มาจากไหนไม่รู้แล้วมันก็เด้งไลน์ขึ้น มาหาผมผมก็เข้าไปอ่านข้อมูลที่ผู้หญิงคนนี้ส่งมาให้ผมแม่งเอ้ยโคตรมัน นะครับแต่ก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้เคยให้ข้อมูลผมแยกไฟแดงไม่เชื่อไปถามยูทูบเบอร์ไปถามลุงก็ได้ลุงก็รู้ นะครับว่ามันย้ายไปตรงนี้ย้ายไปอยู่ตรงนี้ย้ายไปตรงนี้ และข้อมูลผู้หญิงคนนี้ให้วันนี้ครับฉะนั้นนะครับวันนี้เลยครับพี่ชนันมาแล้วมันงานนี้พี่นันครับ พี่นันดูด งานนี้มันครับผู้หญิงคนนี้ให้ข้อมูลตรงเป๊ะ ไม่โดนหลอกครับอันนี้ไม่มีหลอกครับก่อนที่ผมจะเชื่อใครผมต้องดูก่อน นะครับผู้หญิงคนนี้ให้ข้อมูลมาว่ามันย้ายไปอยู่ข้างร้านผ้าคาม นะครับมันย้ายไปอยู่ข้างร้านผ้าคาม อยู่แถวพระธาตุเชิงชุม อยู่ติดกับร้านผ้าคาม เป็นชั้นเดียวอยู่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้จริงครับ นะครับเมื่อคืนสายรายงานมาไปสืบมาจริงครับ และก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนที่ลูกมันเรียนด้วยอันนี้จริงครับ สายรายงานมาไปสืบมาแล้วจริงครับข้อมูลที่ผู้หญิงคนนี้ให้เป็นข้อมูลที่จริงครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ไลน์มาหาผม ผมก็เลยถึงเชื่อผมถึงเชื่อผู้หญิงคนนี้เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ให้ข้อมูลมาจริงตรงแยกไฟแดงดงว่าไฟที่ดาวอังคาร แม่เจ้าเอ๋ย นะครับ เมียเกิบได้มาระบายกับผู้หญิงคนนี้ เพราะผู้หญิงคนนี้นะครับเป็น FC ที่คอยช่วยเหลือมันมาก่อน นะครับแล้วก็ช่วยสั่งสินค้าของมันที่มันขายมาก่อน นะครับ และตอนนี้นะครับมันหันมาด่าลุงหันมาด่าป้าหันมาเล่นลุงเล่นป้าผู้หญิงคนนี้ก็เลยถอยออกมาก็เลยไม่ชอบมันเกลียดมัน นะครับ เกลียดมันเพราะฉะนั้น สิ่งที่ ผู้หญิงคนนี้พูดเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเชื่อข้อมูล ของผู้หญิงคนนี้ นะครับแล้ววันนี้ครับผู้หญิงคนนี้ครับส่งข่าวมาให้ผมว่ามีไอ้เกิบบ่นไอ้เกิบมีปากเสียงมีปัญหากัน ว่าเมียเกิบนะครับเมียเกิบว่าทำไมต้องไปอะไรกับเขามากมาย นะครับเมียเกิบเนี่ยมาบ่นให้พี่อยู่นี่ฟังนะครับว่า ฉันน่ะหนักใจ ทำไมต้องไปละลานไปอะไรเขา มันไม่จบไม่สิ้นเล่นกันไปเล่นกันมาด่ากันไปด่ากันมาผู้หญิงคนนี้เป็นคนรักลูกมากๆห่วงลูก รักลูกห่วงลูก นะครับไม่โดนหลอกครับข้อมูลนี้ไม่โดนหลอกผมเช็คก่อนที่ผมจะฟังใครเนี่ยผมจะต้องเข้าดูโปรไฟล์ แล้วก็ดูข้อมูลว่าสิ่งข้อมูลที่เขาให้ผมมาเพราะฉะนั้น FC ไม่ต้องไม่สนใจ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวรักลูกมากๆห่วงลูกกลัวจะเกิดอันตรายกับลูก ตัวที่มาเล่าให้ FC คนนี้ฟังว่าฉันน่ะทุกข์ฉันน่ะเหนื่อยใจ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ต่างคนต่างอยู่สิ ทำไมต้องไป อะไรกันมันหลั ลูก และตอนนี้ มัน เมียมัน เพราะอะไร เพราะเมียมันก็มีผลร่วมอย่างคนนี้นามพูดจำได้ไหมครับ คนนี้นามบอกว่า
ตัวนี้1ตัว 1,990 บาทเราไม่ขาย วันนี้ซื้อ
เดี๋ยวพอลล่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมต่อคลิป2นะคะ ฟังต่อเนื่องเลย นะคะสวัสดีค่ะ